อดีตบิ๊กทหาร
อุ้ย
อดีตบิ๊กตำรวจ
เอา
บิ๊กกระทรวง
อืม
<laughs> นายก บิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลย อันที่จริงแล้วการได้ร่วมเฟรมกันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับ
อืม
เพราะตัวผมเองขนาดไม่ดังอะไปไหนมาไหนยังมีคนขอถ่ายรูปเลย และในบางจังหวะแอบถ่ายกูด้วยซ้ำ แต่ที่มันแปลกก็คือเรื่องของเบนสมิธเนี่ยมันมีคนออกมาเปิดก่อนหน้านี้นานแล้ว
แล้ว
และทำไมถึงจัดการล่าช้าจังเลยจัดการล่าช้าไม่พอ
ไม่อยากจัดการอ่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนยังมีท่าทีออกมาเหมือนออกตัวแทนในเบนสมิธด้วย แล้วก็จะขู่จะฟ้องเอาด้วยเรื่องเรื่องตอนนั้นน่ะและพอยึดทรัพย์เบนสมิธปุ๊บรูปก็หลุดปั๊บ เหมือนกับว่า ถ้ามึงยึดทรัพย์กูอ่ะมึงก็พังไปกับกูด้วยอย่างนั้นหรือเปล่า
พังพังพัง
มันทำให้ผมคิดได้ว่า
ว่า
และนี่ถ้าเราจัดการไอ้เหม็นให้มันเด็ดขาดเนี่ย มันจะมีอะไรหลุดออกมาแบบนี้ใช่หรือไม่
แน่นอนดิ
เราถึงไม่จัดการมันสักที
แง
เพราะเรากับไอ้เหม็นเนี่ย เราเนี่ยได้เปรียบมันเต็มประตู ผู้หลักผู้ใหญ่ก็พูดเองว่าเราได้เปรียบมัน และประชาชนทุกคนก็มองว่าเราเนี่ยได้เปรียบ จะจัดการมันเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ดูเหมือนว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของเราเนี่ยประวิงเวลาเอาไว้ไม่จัดการมันสักที อาจเป็นเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของเรา กลัวว่าถ้าจัดการไอ้เหม็นไปแล้ว มันจะมีหลักฐานเชื่อมโยงถึงธุรกิจสีเทาสีดำหลุดออกมาหรือเปล่า
อย่ารู้มาก
ถามดูเฉยๆ ตามนั้นนะ
ตามนั้นแน่